นี่คือภาพประกอบ อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ มันไม่เชยเลยคือ ถ้าในงาน comic ว่าสไตล์การวาดมันไม่มีกาลเวลานะ แล้วงานเนี้ยมันแบบโหดูรายละเอียด วิธี compose วิธีวาด หรือไอเดียการการวางเหมือนตัวหมากรุกที่ที่มีความเป็นไซไฟอย่างเงี้ย เอาไว้ข้างหน้าตัวละคร การ ลด สวัสดีครับ นี่ก็คือรายการ Rewind the Review นะครับ ก็ ก็จะมา review นะครับของที่ได้มานะครับ อันนี้ก็เป็นการ review ย้อนหลังไปโอ้โห หลายสิบปีนะครับหลายสิบปีเนี่ย ไม่ได้ดูปีนะครับ พยายามหาอยู่นะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะหาเจอนะครับ โอเคก็อย่างที่เห็นไปแวบๆนะครับ อันนี้ก็คือ แผ่นเสียงนะครับ จากเรื่อง ไซบอร์กศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่นะครับ ก็ อันนี้คือแผ่นเสียงแผ่นเสียงนะครับ เป็นเป็น format ที่เป็น แจ็คเก็ตแผ่นเสียงนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ก็เป็นของเก่านะครับของไม่รู้มือที่เท่าไหร่แล้วแต่สภาพยังดีนะครับ อันนี้ผมก็ไปเจอที่ ร้านแผ่นเสียงนะครับ ตอนนั้นไปสอนที่แถว บางรักนะครับ แล้วก็ แวะไปเดินเล่นก็ไปเจอร้านแผ่นเสียง ก็เข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูเล่นๆเฉยเพราะว่า ค่าเวลาเพราะว่า ผมไม่ได้มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ คือไม่ได้ซื้อมาฟังแน่ๆนะครับ เพลงศูนย์ศูนย์เก้าก็ ก็ไม่เคยฟัง ตัว แอนิเมชันก็ไม่เคยดูนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ซื้อแผ่นนี้มาก็คือ ภาพปกนี่แหละนะครับ ผมไม่เคยเห็นแผ่นเสียงของไซบอร์กศูนย์ศูนย์เก้ามาก่อน แล้วก็ภาพปกเนี่ยภาพประกอบเนี่ยเป็นของอาจารย์อิชิโนโมริแน่นอนนะครับ แล้วเป็นภาพไซส์ใหญ่ ผมว่าแค่นี้นะครับ ด้วยราคาแบบจริงๆแล้ว จำไม่ได้แล้วสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยนี่แหละ ซื้องานอาจารย์ก็คุ้มมากนะครับ คือ ช่วง สองสาม ปีนี้ก็ ผมก็ ไปสนใจพวก งานของอาจารย์ยุคบุกเบิกนะของวงการ manga นะครับ เพราะว่ามัน ตอนนี้เป็นยุคที่หาข้อมูลง่ายขึ้นนะ มีหนังสือมีอะไรให้เรา ซื้อมาอ่านซื้อมาเก็บได้เยอะแยะมากขึ้นนะครับ จากหลายช่องทาง และยิ่งไปอ่านประวัติการก่อสร้าง วงการ manga ในช่วงนั้นก็ยิ่งแบบโหอินนะรู้สึกแบบ เออแบบน่าสนใจอ่ะมีหลายหลายอย่างที่เชื่อมโยงกันจากของอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ก็เป็นที่มาของการที่เออเวลาเจอของสะสมหรือภาพประกอบของอาจารย์ยุคนั้นก็จะซื้อมาเก็บนะครับ เนี่ยอย่างภาพเนี้ยผมว่าเป็นภาพที่แบบโอ้โหเป็นงานฝีมือมากๆนะครับพอมาดูเนี่ย นะคืออาจารย์เขาเขียน character ไว้ตรงกลางนี่แหละสไตล์อาจารย์แล้วก็ใช้คู่สีที่ ตัดกันนะครับแล้วก็ ป๊อปมากนะครับแดงเหลืองนะแล้วก็มีน้ำเงินอะไรแซมนิดนึงนะครับ นะตรงชื่อก็ใช้สีเหลืองจากสีผมนะครับแต่ที่ผมว่าพิเศษของรูปนี้คือ การใช้ airbrush นะครับคือสมัยก่อนมันยังไม่ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ลงสีนะครับก็ก็เป็นเครื่องมือปากกาพ่นลมนะครับที่เราจะหยอดสีหมึกลงไปแล้วก็พ่นสีออกมานี่เนี่ยเนี่ย แล้วอาจารย์รูปนี้ พ่น พ่นหลายครั้งนะครับพ่นหลายสีหลาย layer แล้วก็ซ้อนกันไปซ้อนกันมานะครับ ซึ่งแบบสำหรับผมมันไม่มีจุดไหนเลยที่มันดูเน่านะหรือมันดูเสียครับ เนี่ยมันจะมีจุดที่มันดูเหมือนเหมือนฟู่ๆบ้างนะ นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่เป็นความเก่าของแผ่นเสียงนะครับรอยพวกนี้แต่ว่าตรงที่พ่น airbrush เนี่ยสังเกตว่าถ้าใครเคยพ่นก็จะรู้ว่า มันไม่ได้คุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคอมพิวเตอร์แล้วแล้วมันแก้ไขไม่ได้นะครับ อย่าง airbrush เนี่ยมันเป็นหัวปากกาที่มัน ตรงหัวมันจะมีเหมือนเข็มเล็กๆอ่ะ นะครับเอาไว้เป็นเป็น mechanic อ่ะถ้าเรากด แรงเข็มเนี่ยมันก็จะออกไปเยอะ สีก็จะออกไปเยอะด้วยถ้ากดเบาเข็มมันก็จะออกไปน้อย นะครับ เลื่อนออกไปน้อยแล้วสีก็จะออกไปน้อยเหมือนกันก็จะเป็นงานละเอียดได้เนี่ยก็จะสังเกตว่ามีบางจุดมันกระเซ็นกระเซ็นเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนอุบัติเหตุอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วพอดูภาพรวมมันก็ไม่มีผลอะไรนะ นะครับคือผมจำได้ผมเคยพ่น airbrush อยู่ไม่กี่ครั้งหรอกนะครับตอนเรียน ก็พ่นไปลุ้นไปอ่ะนะครับคือคืองานที่เราทำมา อาจจะแบบเกือบเสร็จแล้วในการพ่นครั้งสุดท้ายเงี้ยเกิดพ่นแล้วแบบหมึกมันตันหรืออุบัติเหตุแบบหมึกมันกระเซ็นเป็นหยดใหญ่ออกไปเงี้ย ถ้าสมัยก่อนนี่ ถึงขั้นทำใหม่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ผมก็รู้สึกว่ามัน มันพิเศษมากนะครับแต่ผมว่าการที่อาจารย์จะใช้การ พ่นสีนะครับผสมกับการระบายสีเข้าไปเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีจุดที่มันเป็นรอยต่อนะครับ จุดที่มันเป็นเหมือน transition ของสีเนี่ยมันแบบ งดงามมากนะครับอาจารย์ก็วางจังหวะประกายพวกนี้ได้แบบ รวมๆมันก็ทำให้เห็นรู้สึกว่าเออ มันเป็นภาพไซบอร์กศูนย์ศูนย์เก้าที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นครั้งแรก แล้วมันเหมือนกับ มันเป็นความทรงจำอะตอนเรายังเป็นเด็กตอนนั้นเลยนะครับ จริงๆเรื่องไซบอร์กศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยผมอ่าน manga ก็ อ่านไม่ปะติดปะต่อนะแล้วคิดว่าไม่เคยอ่านจนจบทั้งเรื่องด้วย นะเพราะแต่ก่อนยุคไพเรตก็มีพิมพ์หลายสำนักพิมพ์ นะครับแต่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ตอนเด็กอ่านแล้วก็แบบโอ้โหประทับใจมากเพราะมันเป็นเรื่องที่มีมีตัวเอกหลายคนนะครับคือไอ้ศูนย์ศูนย์เก้านี่มันเป็นหมายเลข นะครับมันจะมีไซบอร์ก ผมจำไม่ได้ว่ามันมีศูนย์ศูนย์อะไรบ้างนะแต่ก็มีศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หกอะไรเงี้ย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ มันจะมีความคล้ายๆ หนังขบวนการนิดๆแต่ว่ามันมีตัวละครมากกว่าห้านะ นะครับ แล้วก็มีการต่อสู้เป็นไซไฟนะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นหนึ่งใน แรงบันดาลใจที่อาจารย์น่าจะได้อิทธิพลมาจาก เจ้าหนูอะตอมเหมือนกันนะครับ มันมีความแบบเหมือนต่อยอดมาแล้วก็เพิ่มตัวละครเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับเนี่ยผมว่าลักษณะของทรงผมเนี่ยมันก็จะมีความที่ ผสมผสมกันมานะครับ ทีนี้มาดูดูปกหลังกัน นะครับ ปกหลังก็โหนี่ก็ ผมว่า งานชุดนี้น่าจะเป็นการเขียนขึ้นมาเพื่อ เพื่อปกแผ่นเสียงเลยนะครับ ไม่แน่ใจนะเพราะไม่ได้ไปหาข้อมูลแต่แต่ที่ผมรู้สึกว่าเขียนมาเพื่อปกแผ่นเสียงเพราะว่า คือดูจากองค์ประกอบมันจะพอดีมากนะครับเหมือนไม่ได้ครอปอะไรมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนตัวหนังสือที่เป็นชื่อ ชื่อเพลงนะคิดว่านะครับ เพราะอันนี้เป็นแผ่นเสียง แล้วก็ เหมือนผ้าคลุมเนี่ยนะครับที่ทิศทางมันตั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเหมือนตั้งใจทำมาให้มันล้อไปกับตัวหนังสือนะครับเพราะจริงถ้าเขียนปกติเนี่ยทิศทางผ้าคลุมมันมันไม่ควรจะตั้งขึ้นมา อย่างตั้งใจขนาดนี้ นะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าเป็นภาพประกอบที่เขียนขึ้นมาเพื่อเป็น ปกหลังของแผ่นเสียงนี้นะครับตรงนี้มีราคาด้วยนะครับ พันแปดร้อยนี่ไม่รู้เยนหรือเปล่านะ นะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยว กาแฟเอาไปก่อน อ่าครับทีนี้มาดูข้างในกันนะครับ อืม อันนี้เป็นเป็นกระดาษแข็งมากนะผมว่าผมก็เลยซื้อมาคือไม่ได้ตั้งใจจะเล่นแผ่นเสียงหรอกเพราะไม่มีเครื่องอยู่แล้วนะครับแต่ก็ตั้งใจจะเอาไว้ วางประดับอะไรนะครับมีงานอาจารย์อยู่ใกล้หันไปเห็นมันก็แบบอืมเหมือนได้แรงบันดาลใจนะครับเปิดเข้ามาโหรูปนี้ยังสวยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่ อ่า ผม ผมซื้อเพราะรูปนี้ด้วยนะครับคือตอนแรก เห็นปกเนี่ยก็ขอที่ร้านเขาดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับพอเปิดมานี่โอ้โห แบบ ในใจบอกเออด้วยราคาเนี้ยซื้อเถอะนะครับถึงจะไม่ได้ซื้อไปเล่นเพลงก็ตามนะครับ อืม เนี่ยรูปนี้สวยมากนะครับก็ผมสวยมาก การวางองค์ประกอบนะครับ การวาง character feeling จังหวะ สวยจริงๆนะครับ เนี่ยมีลายเซ็นด้วยนะครับ รู้สึกแต่เขาจะเซ็นแค่ว่า โชว์นะ เซ็นแค่โชว์ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดรูปเนี้ยแต่รูปนี้คิดว่า ไม่น่าจะเป็นรูปที่เขียนขึ้นมาเพื่อ เพื่อแผ่นเสียงนี้ นะครับเพราะนั้นอาจจะเป็นรูปที่รูปที่เลือกมาเฉยปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด รูปนี้ก็โอ้โหเท่าไหร่ล่ะ แปดเจ็ดกับสิบปี โอ้ เจ็ดเจ็ด ผมมันนานขนาดนั้นเลยเนี่ยเจ็ดเจ็ดนะแปดเจ็ด เก้าเจ็ด สองพันเจ็ดสองพันสิบเจ็ด โอ้ ถ้าถ้าถ้าสองพันยี่สิบเจ็ดรูปนี้จะห้าสิบปีนะครับแต่ตอนนี้สองพันยี่สิบสี่ก็ลบไปสามปี รูปนี้สี่สิบเจ็ดปี โอ้โห <laughs> นี่คือภาพประกอบ อายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ เออแต่มัน มันไม่เชยเลยอะคือคือสไตล์การวาดมันก็อาจจะเป็น ดูแต่ผมว่า ถ้าในงาน comic ผมว่าสไตล์การวาดมันไม่มีกาลเวลานะ นะครับผมว่า แล้วงานเนี้ยมันแบบโอ้โหดูรายละเอียดวิธี compose วิธีวาดหรือไอเดียการการวางเหมือนตัวหมากรุกที่ที่มีความเป็นไซไฟอย่างเงี้ยเอาไว้ข้างหน้าตัวละคร การลดทอนสีของตัวละครหลักลง แต่ตัวละคร อื่นๆก็ให้เป็นสีอื่นๆนี่นี่นี่คือหมายเลขอื่นๆนะครับ หมายเลขอื่นๆเนี่ยพิเศษจริงนะครับ ไอ้คราบตรงนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คราบความเก่า ครับ แต่ว่าแผ่นเสียงนี้ผมว่าไม่น่าจะอายุถึงสี่สิบเจ็ดปีหรอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะครับในแอนิเมชัน ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามัน ทำตั้งแต่ยังเป็น การ์ตูนขาวดำกันเลย นะครับ โอ้แล้วเนี่ยรูปนี้ครับ สุดสุดมากนะครับนี่ครับ ไม่น่าเห็นไม่น่าจะเห็นเต็มได้นะครับเดี๋ยวให้ลองดูนะนะครับอันนี้เหมือนเป็นงานสเก็ต นะครับแล้วก็ลงสีไม้ นะครับ นะให้ดูประมาณนึงอันนี้ก็ปีเจ็ดเจ็ดเหมือนกันนะครับ อืมชักไม่แน่ใจแล้วเพราะผมว่ารูปนี้น่าจะ เขียนขึ้นเพื่อใช้ใน เอ๊ะแต่ก็ไม่แน่เพราะมันอาจจะเป็นการ เอาสเก็ต มาวางก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจแต่มันเป็นเหมือน คือเหมือนแผ่นเสียงชุดเนี้ยแถมโปสเตอร์ครับ แถมโปสเตอร์ ส่วนด้านหลังของโปสเตอร์ก็จะเป็นภาพในอนิเมะ นะครับ อันนี้มีการบอกหมายเลขด้วยนะครับอันนี้ ตัวไหนเป็นหมายเลขไหนเนี่ย หมายเลขหนึ่งนี่เป็นเด็กทารกเลยนะ นะครับผมก็ก็มีความในแง่ออกแบบจากตัวละครก็มีความล้ำอยู่นะในเบอร์สี่มือเป็นปืน เบอร์ห้านี่ทรงพลังเบอร์สี่เป็นผู้หญิง เบอร์สองนี่ได้เจ้าความเร็ว แล้วก็มีความผสมฮีโร่ตะวันตกมาด้วย นะครับอันนี้ปกในอ่า ปกในนี่ก็จะมีการบอกหมายเลข จากปกหลัง นะครับอืม อืม อืมอืมแต่แต่ตรงนี้มีการเอาเอา background ออกนะครับมัน die-cut background ออกเพื่อใส่ตัวเลข ระบุหมายเลขตัวละครนะเนี่ยตรงนี้ก็มีภาพประกอบเล็กเนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ยผมชอบภาพประกอบแบบนี้มากเลยตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว การที่เขาแบบเขียนรายละเอียดเครื่องในของพวก ฮีโร่หรือแบบมนุษย์หุ่นยนต์หรือไคจูอะไรพวกเนี้ยมันมันเปิดโลกจินตนาการมากนะทุกวันนี้ผมยังชอบภาพแบบนี้อยู่มากเลยนะครับ อืม โอเคอ่าเนี่ยได้โปสเตอร์มาอีกใบหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าสำหรับผมเนี่ยมัน <laughs> มันคุ้มเกินราคามากนะครับโอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ภาพในแอนิเมชันนะครับสังเกตว่า แอนิเมชันเวอร์ชันเนี้ย ศูนย์ศูนย์เก้า ยังไม่ ยังไม่ค่อยหน้าตาเป็น ศูนย์ศูนย์เก้า ที่เราคุ้นเคยกันเลย นะครับโอ้แต่ก็เออเหมือนใช้สถานการณ์โลกมาล้อเลียนนะเพิ่งเห็นว่าอันนี้มัน ฮิตเลอร์ชัดนะครับแต่เปลี่ยนทรงหนวด เนาะอันนี้ก็น่าจะอารมณ์สหประชาชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยมันเป็นสงครามโลกสงครามอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่านี่มันเป็นเพลงประกอบเวอร์ชั่นแบบ ฉายโรงหรือเปล่าคือญี่ปุ่นก็จะมีบางทีการเอาเอาเอาซีรีส์มาตัด ให้เป็นเวอร์ชั่นฉายในโรงภาพยนตร์ด้วย นะครับ แล้วก็มีเนี่ย เหมือนเป็น ใบโฆษณาแถมมาน่าจะ original จากยุคนั้นเลยนะ เนี่ยดูจากกระดาษดูจาก อะไรแล้วนะครับแต่ก็อ่านไม่ออกนะเขียนว่า Memories of Cyborg ศูนย์เก้า นะครับ ไม่แน่ใจว่าโฆษณาอะไรนะ นะครับแล้วก็ ตรงปกด้านในและด้านหลังก็จะเป็นภาพในอนิเมะต่อเนื่องกัน นะครับ ผมว่าก็เป็นแบบคือผมผมก็คิดว่า คนคนทำปกแผ่นเสียงเนี่ยเขาคงรู้แหละว่า กลุ่มเป้าหมายนอกจากคน คนจะซื้อฟังเพลงแล้วอะก็น่าจะเป็นแฟนผลงานของอาจารย์ชิโนโมรินะครับ เขาก็เลย ใส่ภาพประกอบอะไรมาจัดเต็มมากนะครับมาดูแผ่นเสียงนะนะครับ ผมก็ นะ จับอะไรก็ไม่ค่อยเป็นนะครับโอ้แต่สภาพแผ่นเสียงยัง ยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับคิดว่าเจ้าของเดิมคงดูแลดีนะครับ แต่สังเกตว่าเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีชื่อเรื่องอยู่ด้วยนะค่ายที่ทำก็คือค่ายแผ่นเสียงบริษัทโคลัมเบียนะครับ ตัวเลขนี้จะเป็น speed ในการเล่นนะครับ อาร์ พี เอ็ม คือ round per minute คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็ ก็นั่นไม่รู้ทุกรุ่นมันนะครับก็จะมีการปรับ speed การเล่นได้เพราะว่าแผ่นเสียงยุคนั้นก็จะมีการระบุ speed การเล่นเอาไว้ที่ไม่เหมือนกัน นะครับ อยากดูว่า เนี่ยตรงนี้น่าจะมี น่าจะมีปีอยู่ อืมเนี่ยเห็นตัวเลขเจ็ดเจ็ดตรงเนี้ยผมชักแน่ใจแล้วว่าอันเนี้ยคือแผ่นเสียงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีจริงๆนะครับอืมแปลว่าอันเนี้ยคือผลิตขึ้นปี เจ็ดเจ็ดเลยนะครับ โอ้เป็นการ์ตูนขาวดำก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่า เจ็ดเจ็ดเนี่ย ผมเพิ่งห้าขวบเองอะนะครับแล้วก็ ตอนผมเด็กๆผมก็ยังจำได้ผมเคยดู ทีวีขาวดำอยู่เลยอะนะครับเพราะนั้นก็แปลว่าเอออันนี้เป็น ภาพเกมประกอบอนิเมะนะครับเวอร์ชั่น ที่เป็น ขาวดำนะครับ พอใส่ไปแล้วมีอากาศฮะเดี๋ยวนะแต่ว่าใส่ผิดนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเล่นแผ่นเสียงนะไม่ไม่ได้เชี่ยวชาญวิธีเก็บวิธีอะไรนะครับ โอเคแต่นี่ก็ไม่ใช่แผ่นเสียงแผ่นแรก ที่ผมเคยซื้อหรือว่ามีที่บ้านนะผมก็มีแผ่นเสียงอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ทั้งที่ไม่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่แหละนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ Rewind the Review คลิปนี้ก็ เป็นการ รำลึกถึงอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่นะครับหนึ่งในแรงบันดาลใจของนักเขียนการ์ตูนหลายคนทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ถ้า ยังไม่ได้กดไลค์หรือ Subscribe ก็ฝากด้วยนะครับหรือแชร์บอกต่อให้คนที่สนใจอะไรคล้ายๆกันลองมาฟังดูก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ